สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพง เบิดสุขูสุคนเนาะบัดนี้ มื้อนี้ก็บ่าวแพงก็ได้มาวัดพี่น้อง บ่าวแพงก็สิมามอบเงินให้เพิ่นเนาะ มอบเงินของอัน พ่อมีกับแม่เกี้ยวเนาะเพิ่นมาสนับสนุนมาหรือว่ามาต่อยอดซอยสร้างวัด บ้านนาคองไผ่เฮาเนาะหนึ่งร้อยเหรียญพี่น้องมื้อนี้ก็บ่าวแพงก็ได้มามอบเงิน มามอบเงินให้ ทางกรรมการวัดเพิ่นแล้วก็ครูบาเนาะ พี่น้องตามมาเลยเพิ่นอยู่ทางนี้ ย้อนครับเพิ่นก็ รอถามเนาะ หนึ่ง ในเงินหนึ่งร้อยเหรียญนะพี่น้องบ่าวแพงเป็นแลกไปแลกเป็นเงินบาทมาเนาะได้อยู่ สามพันสามร้อยบาทเด้อ ได้อยู่สามพันสามร้อยบาทเนาะ บ่าวแพงเป็นแลกเป็นเงินบาทมา
พอยังถามเจ้าน่ะ
แสง
แทงบ่
โดย
ให้ใช้
อ่ะบอกอ่ะ
ก็สิแต่งคันเนาะพี่น้อง
ว่า
เด็กแต่ง แต่งแต่งอะไร
นา
อืม
โยกไป
นี่เล่นนี่ดอก
บ่าวแพงก็ดีใจหลายเนาะหลังจากที่ถ่ายถ่ายคลิปลงไปประมาณมื้อหนึ่งเพิ่นก็ พ่อกับแม่เพิ่นก็โทรมาหาบ่าวแพง บ่าวแพงว่าซั่นอั่น อยากเฮ็ดบุญนำเพิ่นว่า บ่าวแพงก็เลย เพิ่นก็เลยอั่นฝากเงินมาให้ทางบ่าวแพงบ่าวแพงก็มื้อนี้ก็ได้มามอบก็ดีใจเนาะที่ได้มาเป็นอันสะพานบุญให้เพิ่นทางพ่อมีแม่เกียวเพิ่นก็
โอ้ดีใจ ดีใจ
ลงบ่าวแพงก็
จักพันฮะ
สามพันสามร้อย เป็นเงินอันดอนน่ะหนึ่งร้อยเหรียญ ก็เลยข้อยก็เลย
แม่นแล้ว
ไปแลกเป็นเงินบาทมาให้บาท
โดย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 
โยมพอมีและก็โยมแม่เกี่ยวทาง ยู เอส เอ เนาะออกตนญาติโยม เพิ่นได้ฝากเงินมาถวายทางวัดบ้านนาคงไผ่เฮาก็ขอขอบอกขอบใจเด้อนำโยมพอมีและโยมแม่ เกี่ยวให้เจริญเจริญเด้อ
นกเขา
ขอบอกขอบใจ
เฮ้ยมันจะมาเป็นนกเลย
อันนี้เป็นบ่าวแพงเพิ่นเป็นสะพานบุญเนาะ
อืม
เพิ่นได้ฝากเงินนำ
ยังรับพรรับพร
โยมทางเฮา
โมโตสัพพะสันตาภาวาติโตสัพพะเวลามาติกันโตนิพุโตจาตุวังภาวา สัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภาวา อาภิวาทานาสีลิสันจังวุธาปัญจายโนชตารโอธรรมาวัฏันติอายุจโนสุขังภาลัง
โอ้ยน้ำยา
สาธ
สา
ุ
ขอให้มีอายุวันโนสุขังพลังหายทุกข์หายโศกหายโรคหายไข้เด้อ ขอบคุณญาติโยมเจ้าภาพเจ้าศรัทธามาร่วมสร้างฟ้า บุญกุศลสร้างศาลาของธรรมวัดป่าหน้าของไผ่ ขอให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธา จงมีแต่สุขภาพ เข้มแข็ง
แคปอันนี้
มีความ เจริญมีอายุวันโนสุขังพลังขอให้สุขให้มานให้หลับให้รวยให้อยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้สุขกายสบายใจขอจะเว้นเพียนอย่าตอกให้มีอายุวันโนสุขังพลังให้มั่นให้ยืนเด้อเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
สาธุ คำอวยพรของพระอาจารย์คำพูดเพิ่น
น้ำบาทนี้พี่น้อง
ให้พร
มาเพลงกะ
ออกเป็น
สิขอให้เพิ่นให้พรทั้งพ่อมีแม่เกียวอยู่ทาง
โยม
ยู เอส เอ เนาะเพิ่นให้พร
อาจารย์ ให้พร
พอมีแม่เกียวเพราะ
โยมเพิ่นทางสหรัฐค่ะหน่อย โยมหมีโยมพอมีและโยมแม่เกี่ยว
อ้าว อายุวันโนสุขังพลังเด้อออกต้น
พอมีแม่หยัง
แม่เกี่ยวเกี่ยว
ญาติโยมเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่ได้มาอุปโมทนา
เกี่ยวเกี่ยว
ความเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
เกี่ยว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 
เด้อโยมพอมีและโยมแม่เกี่ยว
สร้าง ศาลาอยู่วัดบ้านนาคองไผ่
อันนี้คือคำให้พรของพระอาจารย์เนาะเพิ่นมาอวยไส้ให้พร
เมืองไชยภูทอง ขอให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาหายทุกข์หายโศกหายโรคหายไข้
โยม
หายเคราะห์หายเข็ญหายพยาธิโรคาไปนำปีเก่าเดือนเก่า แต่นี้ต่อไปความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีนอนหลับก็ให้ได้เงินพันนอนฝันให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบมือมาให้ได้แก้วมานี่โซ่ปากโพดให้ผู้มีผู้อีดูผู้หน้าสาธุให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาเจ้าภาพเจ้าศรัทธาจงเจริญเจริญสา
สาธุ
ธุ
วันนี้ก็อวยพรของเขา
มาแพงกะ
จำนวนเงินสามพันสามร้อย
อ่าเนาะมีมื้อนี้วันที่เจ็ดเนาะเดือนหนึ่งสองพันสอง
แม่น
มีผู้ออกกองแพงและผู้ออกแสง
คุณเด้อแม่ออก
เพิ่นได้นำเงินมาต่อยอดต่อลำนำเงินพอออกมีในออกเกี่ยวอยู่สหรัฐอเมริกาเนาะ
แม่
เพิ่นได้มาสร้างสาบัดว่าลามอยู่บ้านนาของไผ่เมืองแซ่ทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะอ่ามื้อนี้เพิ่นมีเงินอยู่ สามพันสามร้อย บาทเนาะเพิ่นมาผากมาต่อยอดต่อลำการสร้างสาบัดว่าอารามอยู่บ้านนาคองไผ่เมืองไซทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะเอออ้าว พอออกไม่ออกพอออกมีไม่ออกมีเนาะ พอออกมีไม่ออกเกี่ยวเอ้ยปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมดังมโนหวัง
มีไม่ออกเกี้ยว
สื่อว่าพ้อยภัยยังอย่าสุมีมาต้องขอให้เงินทองล้นเต็มทงล้นไทย ความเจ็บขอให้เว้นเว้นให้ให้ภายนี้เด้อพอออกไม่ออกเด้อ บุญกุศลชนนี้ขอให้เป็นบันไดแก้วบัวทองห้องนางให้สำเร็จความหวังดังมโนระนึกไว้สมใจเจ้าปรารถนาเด้อไม่ออกออกเด้อ เลี้ยงลูกก็ให้ลูกปากหวานเลี้ยงหลานก็ให้หลานปากเลี้ยงเลี้ยงไงแล้วให้ได้ซอยเหือซอยแห้งเด้อ คิดเงินขอได้เงินคิดทองขอได้นอทองเงินไหลนองทองไหลมาหลังมาคมเจ้าปรารถนาเอาเข่าในหน้าให้ได้ง่ายอย่าได้ทุกข์ยากให้เงินใส่จ่ายบ่ไหวเด้อไม่ออกออกเด้ออ้าวออกมีอะไรมาออกเกี้ยวเออเจ้าผู้พาเงินมาสั่งสาวารามขอให้เจ้ามีอายุมั่นขวัญยืน และขอให้มีอายุวันนูสุขังพลังอาให้อยู่ดีมีแห้งสาธุสาธุสาธุ ขอบมุกขอบใจน้ำเท้าแพงและกาเท้า พอออกแสงเนาะได้มา
บ่าวแพง
บ่าวแพงบ่าวแสงและนำเงินมาต่อเหาะต่อลำนะ
พอมีและ
นำเงิน พอมีแม่แม่เกี้ยวมานะให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งขอให้เจริญเด้อ
สารักเนาะ
การคิดเงินขอได้เงินคิดทองขอได้ทองเงินและน้องทองไหลเข่าเด้อให้หักสมรักษาให้อยู่ดีมีแห้งปรารถนาสิ่งใดขอได้สมดังมาโลดุในพระพุทธในเมืองคุณอย่าถูกจุนเงินใส่เด้อเท่าเด้อ แพ้สบายหรือสอยเพชรพ้อยห้อยสั่งปรารถนาจะได้ยังขอให้ได้ดังล้นอย่าจนให้ครับผู้สู่แนวเด้อเท่าเด้ออ้าวขอให้หมู่เจ้ามีอายุมั่นขวัญยืนอาสางสาบ่ตั้งวัดว่าอารามอาให้อยู่ดีมีแห้งสาธุ
อ่า
สา
สาธุสาธุอ้าว
เออ
ตรงนี้ให้พร
เอาตายเอาพูดบาดพวกเขาเห็ด
ไป
โจ้ไปไป
ตาย นี่ผู้เขาไทย
พามาเบิ่งเนาะ พามาเบิ่งออก
นะ ไป อันนี้ก็แม่นเพิ่นกำลังเทบล็อกลายเนาะออกเป็นญาติโยม
แม่น
อันนี้เพิ่นกำลังเทลาย เพื่อเฮาไปติดบังตาเนาะออกต้นญาติโยม ก็สิประมาณนี้
อันนี้ก็เพิ่นก็สิ เฮ็ดลายเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแพงก็ยังอยากขอเชิญชวนเนาะพี่น้องเนาะ ให้มาทำบุญร่วมกันเนาะ เอฟ ซี บ่าวแพงทุกคนมื้อนี้ก็ บ่าวแพงมาเป็นสะพานบุญให้พ่อมีแม่เกี่ยวเนาะบ่าวแพงก็ดีใจหลายเนาะแล้วก็รู้สึก อบอุ่นพี่น้องดีใจเนาะบ่อีกอย่างบ่าวแพงก็ได้มาเป็นสะพานบุญสร้างวัดวาอารามเนาะ ทางพ่อหมีแม่เกียวทางอยู่ทาง ยู เอส เอ กะ เพิ่นต่อยอดมาจ้ะ ขอขอบมุกขอบใจทั้งพ่อกับแม่หลายๆเนาะที่ว่าช่วยเหลือเขามา อันนี้ก็สิให้ครูบาเพิ่นเนาะให้พร พ่อแล้วก็ให้เพิ่นอธิบายให้ฟังเนาะ เอฟ ซี บ่าวแพง ว่าเพิ่นขาดแคลนหยังแน่
กะ ขอเจริญพรเนาะออกตนญาติโยม เอฟ ซี บ่าวแพงกะขอ ขอบมุขขอบใจทั้งโยมพอมีและกะโยมเมเกี้ยวเนาะที่ได้ถวายปัจจัยมาเป็นจำนวน หนึ่งร้อยเหรียญเนาะอาตมากะขออวยไส้ให้พร ทางโยมพอมีและโยมเมเกี้ยว ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมดังมโนรสปรากฏในเมืองคนอย่าถูกจนเงินใส่ แค่สบายหรือสอยเพชรพลอยห้อยสังปรารถนาอยากได้หยังขอให้ได้จังสันสมใจเจ้าปรารถนา อันวาโลค่าไข่วัดไอยามาเบียดแนวเสนียเทหายามาไก่ให้ภายนี้เด้อโยมพอมีเด้อโยมมีเกียวให้มีอายุวันโนสุขังพรังปีใหม่ฟ้าใหม่กะขอให้เจริญเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้มีอายุวันนะสุขภระสาธุขอมุขขอบใจได้หลาย
นี่ก็สิให้เพิ่นอธิบายให้ฟัง ตามตามมาเบิ่งเนาะ
อ่าเลาะไปเรื่อยๆแล้วเขาห้องยูทูบนี่
อันนี้ก็หลังจากเขารอออกจากหัน
ให้เพิ่นอธิบายให้ฟัง
มันแห้งแล้วก็มาติดบานประตูเนาะออกต้นยานโยมนี่ก็สิประมาณนี้อันนี้คือลายบานประตูเนาะออกต้นยานโยมก็สิประมาณนี้
แต่ยังสิเหลื่อมขึ้นกว่าหันอยู่ได้ ยังบ่ทันได้ใส่สี
เออก็แม่นแหละ
พอเขาติดแล้วก็สิออกมาประมาณนี้
เออหากแต่ว่าบ่ทันใส่สี
ก็ขอเชิญชวนเนาะออกต้นยานโยม ชาวพุทธทั้งหลายที่มีใจบุญใจกุศลร่วมสร้างนำกระทำบุญทางบัดหน้าของไผ่เฮากะยินดีต้อนรับเนาะออกตนญาติโยม ผู้มีใจบุญใจกุศล เพราะว่าหลังคาเล็กเฮานี่ก็ยังบ่ทันพอเนาะออกตนญาติโยมยังขาดหลายถามว่าลงมือมือใดเนาะถ้ามีจตุปัจจัยก็แม่นเฮาได้ลงมือเด้อออกตนญาติโยม
แม่น
ผู้ที่มีใจบุญใจกุศลอยากร่วมสร้างนำกระทำบุญร่วมอาตมาหรือว่าร่วมชาวบ้านนาของไผ่ก็ขอเสือเซินเจริญพรทางอาตมากะ กะบ่มีหยังสิตอบแทนเนาะออกตนญาติโยมก็มีแต่คำอวยไส้ให้พรให้ออกตนญาติโยมปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานค้าขายก็ให้ร่ำให้รวยเนาะออกตนญาติโยมอ่ะพระเพิ่นเบิ่งเออพระ
เดี๋ยว
นี่ถ่าย
คือ
ถ้า
เบิ่ง
ว่า มีเหล็กมือใดเฮากะได้ลงมือมือนั้นออกตนญาติโยม
แม่นแล้ว
ครูบามา
พร้อมมื้อใด
อืม
พร้อมมื้อใดก็เอามื้อนั้น
นะเรียกมาสูง
เหลืองหลังคา
มาสูงเป็นกองนี้
หลายเนาะ
ตัวนี้เนาะ
คือว่า นี่ก็ สิประมาณนี้ออกต้นญาติโยมหลังคาเฮานี่คือว่าถ้ามีออกต้นญาติโยม ผู้อยากซอยคือว่าถ้าเฮามีจตุปัจจัยซื้อเหล็กนี่ก็แม่นถือว่าเฮาลงมือเลยเพราะว่าปัจจุบันนี่ก็คือว่าครูบาขาดเหล็กหั่นแหละ
เล็กบ่พอ
เพราะว่าเหล็กมันบ่พอแหละเฮาบ่สามารถสิดำเนินการไปต่อได้หั้นนะออกต้นญาติโยม
แม่น แม่น
อืม
เพื่ออธิบายเพื่อให้ออกต้นญาติโยมเข้าใจบ่แม่นว่าเฮาบ่ทันดำเนินหลังคา
แน่เลย ผู้ใดมีน้ำใจศรัทธาช่วยเอาลง ดำเนินแล้วก็มี
ปัจจุบันนี้เฮาดำเนินแล้วแต่ว่ามันขาดหลังคาขาดเหล็กเนาะอาตมาอยาก
แม่น
ขาดเล็กเงินบ่พอ
บอกออกตนญาติโยมแนวนี้ว่า
แม่น
ถ้ามีเหล็กก็แม่นถือว่าดำเนินต่อออกตนญาติโยม ถือว่าตอนนี้ก็ขาดเหล็กสิยั่วประมาณร้อยกว่าเซนออกตนญาติโยมถ้าเป็นจำนวนเงินเนาะ ก็สิประมาณ สองแสน กว่าบาทออกตนญาติโยม
แม่นหลายอยู่เนาะ
ก็ขอเชิญเจริญพรออกตนญาติโยมผู้มีใจบุญใจกุศลเนาะ
แม่น
ผู้ละเล็กละน้อยตามกำลังศรัทธาเนาะออกตนญาติโยมหน่อยบ่ว่ากันหลายก็บ่ว่ากัน
แม่น แม่น
ถ้าเฮาตัดสินใจอยากทานก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลก็คือครูบาเว้าแต่คิดก่อนเนาะออกตนญาติโยมเพียงแต่เฮาคิดซื่อๆก็เป็นบุญเป็นกุศลและออกตนญาติโยมสาธุอุปโมทนาบุญนำก็ยังได้บุญและออกตนญาติโยมเลย คือครูบาเว้าก็ บ่แม่นว่าเฮาบ่ทันดำเนินดำเนินแล้วเนาะออกตนญาติโยมถ้าเล็กมามื้อใดก็แม่นเฮาเฮ็ดเลย ถ้ามีจตุปัจจัยซื้อเหล็กเนาะออกตนญาติโยม
แม่น
ทางอาตมาก็อยากอธิบายแบบนั้นเนาะออกตนญาติโยมบ่แม่นว่าเฮา บ่ดำเนินปัจจุบันนี้เฮาก็ยังดำเนินคือเก่า
แม่น แต่ว่า
เพียงแต่ว่าเหล็กบ่พอ
แม่นกันขาดเนาะ
ขาดหลายอีหลีออกตนญาติโยม
ขาดเล็กแล้วแม่ ออกไม่ออกเอ้ยขาดเล็กได้
ขาด
ทางบ่าวแพงก็อยากขอเชิญชวนเนาะแล้วแต่ใจศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะผู้น้อยผู้หลายก็ช่วยกันเล็กน้อยเนาะ
แม่นแหละ
บ่าวแพงก็พร้อมเสมอสิเป็นสะพานบุญให้เนาะ
สาธุแม่
มื้อนี้ก็บ่าวแพงก็ได้มาเป็นสะพานบุญให้พ่อหมีกับแม่เกียวเพิ่น
อ๋อมีแม่เกี้ยวเนาะ
แม่นมื้อนี้ก็
สหรัฐอเมริกา
อยู่สหรัฐอเมริกาเนาะขอให้เจ้ามีแต่ความสุขความเจริญเด้อพ่อกับแม่สร้างค้าพัฒนาวัดบ้านเฮา
ได้ฝากเงินมาสร้างศาลานาคองไผ่
วัดบ้านนาคองไผ่เนาะจังใดก็ฝาก เอฟ ซี บ่าวแพงเนาะ ถ้าอยากรู้ความคืบหน้าอัปเดตวัดกับพี่น้องบ่าวแพงครูบาเพิ่นมีช่องของเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นสิอัปเดตให้เบิ่ง
โดยแม่นชื่อซ่องของครูบาเองก็แม่นซ่องยักษ์ครูจอยเนาะออกตนญาติโยมก็
แม่น
อย่าลืมเข้าไปเบิ่งไปส้มกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูบาในเด้อออกตนญาติโยมเด้อเพื่ออยากรู้อยากเห็นเพราะว่าครูบาต้องได้อัปเดตทุกมื้อ แต่ละมื้อเนาะ
แม่นบ่าวแพง
เพราะว่าอัปเดตศาลาให้ออกตนญาติโยมผู้ที่เขามาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาให้รู้ให้เห็นนำกันหั้นนะว่าเฮาไป
แม่น
เฮ็ดไปฮอดขั้นใดออกตนญาติโยมก่อนอื่นอาตมาก็ขอขอบมุขขอบใจนำพ่อออกแพงเนาะที่เป็นสะพาน
โดย
และพอออกแสง
บุญ มาพ่อออกแสงและก็พ่อออกแพงที่มาเป็นสะพานบุญถวายจตุปัจจัยเป็นจำนวน
โดยเนาะ
สามพันสามร้อย บาทเนาะก็ขอขอบมุขขอบใจเด้อพ่อออกแพงเด้อพรใดที่ประเสริฐพรใดที่ล้ำเลิศจงบังเกิดมีแก่
โดย โดยสาธุเนาะ
ออกตนญาติโยมเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปีใหม่ฟ้าใหม่ให้มีแต่ความสุขความเจริญขออย่าเขียนเบียนอย่าพานให้มีแต่อายุวันนะสุขาภระปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่บ่ผิดศีลธรรมให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเถิ
โมใส่โมใส่ไม้บ่บอก
น
ใส่ไม้เป็นหยังจะหน่อย
หลังจากนี้ก็เน้องพี่น้อง
เอาบ่ใส่ไม้จะหน่อย
จังไดก็อย่าลืมเข้าไปอันกดติดตามทางช่องครูบาเพิ่นเนาะเพิ่นสิมีเทศนาพังเทศพังธรรมหรือ
ยันว่าจะเอาใส่ไม้จะหน่อยเสียหัน
โดยแมนอัปเดตศาลาวัดเฮา
ว่าอัปเดตให้เบิ่งตลอดเนาะ เอฟ ซีบ่าวแพง นี่
ให้เห็นให้เบิ่งตลอดออกตนญาติโยม
แม่น
มื้อนี้มื้อนี้เป็นมื้อวันที่เจ็ดเนาะ
ว่า
แม่น
วันที่เจ็ดเดือนหนึ่งสองพันสอง มีผู้ออกกองแพง
แม่น
มาจากนาโมงเฮา
ที่เฮาอันนี้ไล่ที่ว่าเฮารอแล้วเฮาก็สิมาติดประมาณนี้เนาะออกตนญาติโยมอันนั้นก็คือแม่นไล่ที่ว่าติดไปแล้วส่วนหนึ่งว่าซั่นซะ
ผู้ออกแสงเนาะ ในมาต่อยอดนำเงิน มาจาก มาสั่งศาลานครไผ่
เพราะว่า คือออกตนญาติโยมเห็นเห็นนำกันเนาะให้ภาพบรรยายเอาเพราะว่าอาตมาก็บ่จักสิอธิบายแนวใดก็ให้ภาพบรรยายเอาที่ว่านักใจอีหลีนี่แม่นเหล็กหลังคาที่ว่าออกตนญาติโยม
ออกมีเนาะ แนวเกี่ยวอยู่ทาง
เพราะว่าเหล็กมันมันยังหลายประมาณอีหลี ยังหลายเหลือประมาณว่าซั่นซะ ถ้าสิเพิ่งพาอาศัยออกตนญาติโยมทางบ้านเฮากะ ก็คือครูบาเว้าไปแต่คิดก่อนนั่นล่ะออกตนญาติโยม ก็สิได้อยู่แต่ว่าก็สิบ่พอก็ว่อนผู้ใจบุญใจกุศลหั่นแหละมาร่วมสร้างนำกระทำบุญร่วมอาตมา
แม่ แม่นเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ ก็ขอเสือเชิญเจริญพรก็บ่มีหยังตอบแทนคือว่าได้ออกตนญาติโยมเอ้ย
แม่น
ก็ขออวยพรให้ออกตนญาติโยม เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดทุกผู้ทุกคน ให้มีแต่ความสุขความเจริญนั่นล่ะก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคือเก่า คนเฮาถ้าบ่มีโรคมีภัยนี่ก็เป็นสุขอันประเสริฐแหละออกตนญาติโยมถึงสิมีเงินมีคำหลายปานใดก็คือเก่าถ้าสุขภาพบ่แข็งแรงก็
แม่น
มีแต่ปวดแต่เจ้าของออกตนญาติโยม
เออมีเงินล้านมีความหมายเลยแล้ว
ก็บ่มีความสุข ความสุขคือการเฮ็ดบุญทำทานออกตนญาติโยมเข้าวัดฟังธรรมนี่คือแม่นความสุขเพราะว่าคนเฮาต้องไปที่เดียวกันหมดเพราะว่าสิศาสนาใดศาสนาพุทธก็คือกัน ถ้าศาสนาพุทธเฮานี่ยังว่าเฮามี หลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะเพิ่นสอนให้ออกตนญาติโยมหรือว่า ศาสนิกชน ชาวพุทธทั้งหลายหั่นน่ะให้ฮู้จักศีลจักธรรมให้ฮู้จักทาน ให้ฮู้จักให้อภัยเนาะออกตนญาติโยม
แม่
คือศาสนาพุทธ บุญถามว่าเฮาเฮ็ดได้เฮาได้ตอนใด มันสิไปค้ำสู้ตอนเฮาตกทุกข์ไร้ยากตอนเฮาลำบาก อันนี้บุญมันบ่ได้มีเป็นโตได้ออกตนญาติโยมอ่ะ
บุญนั้น มันก็ต้องอยู่ดีมีแห้งเลยได้บุญ
เฮาเฮ็ดเฮาต้องมีความศรัทธาเฮาจังเฮ็ดเนาะออกตนญาติโยม
แม่
เออคือเฮาสิทานเงินทานคำถ้าเฮามีใจคิดแบบเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาแหละเนาะออกตนญาติโยม เฮาตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานแหละเออบุญกุศลเฮาทำไปมันหากได้ เนาะออกตนญาติโยมก็ฝากออกตนญาติโยมพิจารณาเนาะถ้าว่าคลิปนี้หรือว่าโพสต์นี้ มีประโยชน์เนาะก็ฝากออกตนญาติโยมพิจารณานำกัน เพราะว่าเฮาสร้างสาธารณประโยชน์เนาะออกตนญาติโยมบ่ว่าแต่สิครูบาอาจารย์ออกตนญาติโยมบ่ว่าสิเป็นคนถูกคนรวย ก็ได้เข้ามาเพิ่งพาอาศัยในวัดว่าอารามในพระพุทธศาสนาก็ฝากออกตนญาติโยม
แม่น
เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนพิจารณาเบิ่งนำกันเนาะออกตนญาติโยมก็ขอเจริญพร
แม่น อ่าพี่น้องเวลาก็
สาธุ
สมมาพาควรเนาะบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันโอกาสหน้าจังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง
โดยโดยโดย
เอออย่าลืมติดตามซองยักษ์คูจอยในเด้อ
โดยโดย
เอฟ ซีบ่าวแพงเด้อขอมุกขอบใจดวงหนาเนาะออกตนญาติโยม
โดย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  โดย โดย
จังได้ก็สบายดีเนาะ
สาธุเจริญพร
สบายดีก่อน
ทุกคนเนาะ
พอมีเลยไม่ออก